เพื่อนๆค่ะสวัสดียามเช้านะคะเช้านี้ที่บ้านแม่ที่บ้านโพธิ์ทองนะคะ ก็บรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ฟ้าแจ่มมากๆเลยนะคะ7 โมง ก็ วันสองวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นแบบจ้ามากๆเลย ก็หลังจากที่ฝนตกมานานหลายวัน ก็เลาะชมบรรยากาศยามเช้าด้วยกันหน่อยนะคะเมย์ก็ยังไม่ได้สั่งขากล้องก็ไม่ได้ทำคลิปทำอะไรนะคะทำคลิป ง่ายๆก็เดินถือ <laughs> ก็ยังไม่ได้ซื้อไม้ใหม่เลยมันไม่รู้คอมันหลวม ที่จับ มันหลวมก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นสูงมากๆเลยนะคะช่วงนี้ เช้า7 โมง ฟ้าแจ่มมากๆเลยนะคะก็ปั่นเลาะชมบรรยากาศนะคะวันนี้มาอยู่ที่บ้านแม่ที่บ้านโพทองนะคะ ก็หญ้ารกมากๆเลยนะคะเป็นที่แบบ รกร้างอะไร ตรงไหนที่ไม่มีคนอยู่ก็จะรกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศ สดชื่นยามเช้านะคะ เมื่อคืนมานอนบ้านแม่เช้านี้ก็เลยปั่นจักรยานนะคะเพราะว่าบ้านที่เมย์อยู่ติดถนน ก็ไม่ค่อยสะดวกนะคะต้องปั่นเลาะ จากถนนแล้วก็ไปเข้าซอย ที่มันเป็นทุ่งนานะคะ ว้าว เบรกกันมัน เบรกแข็ง รถซาเล้งนะคะเพื่อนๆค่ะไม่เห็นพอเบรกแล้วมันแบบสาย <laughs> ตกกระจายนะคะ ก็มัวเพลินมัวเพลิน จะไปฟากไหนดี ไปฟากฝั่งไหนดีนะคะบรรยากาศก็ สดชื่นนะคะนี่ ลำคลอง กับรถคันนี้เบรกเขาไอ้นี่มากเบรกมันแข็ง เบรกมันแข็งแล้วก็ชะงัก <laughs> เบรกทีนี้ชะงักโอ้โห ของ เมื่อก่อนก็เป็นแบบคลองใหญ่มากๆเลยนะคะหน้าบ้านนี้ ก็พายเรือสัญจรไปไหนมาไหนเมื่อก่อนถนนหนทางก็ไม่ค่อยมีนะสมัยเมย์เด็กๆมาอยู่กับยาย ก็จะเป็นลำคลอง บรรยากาศนะคะเพื่อนๆค่ะ สดชื่นนะคะ พระอาทิตย์จ้ามากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นหน้าน้ำนะคะหน้าน้ำ ปกตินี่ ช่วงนี้ น้ำท่วมแบบโอ้โหเยอะมากๆเลยพอมีถนนหนทางมาก็ น้ำก็ไม่ท่วมแบบสมัยก่อนแล้วนะคะแต่ก็ ช่วงนี้ฝนลงเยอะ ชาวนาก็ไม่ได้ทำกันนะคะนานี้นะคะ ก็ต้องรอให้น้ำลดก่อน ก็จะเป็นทุ่งร้างนะคะจะเป็นทุ่งร้าง ก็บรรยากาศเสียงนกเสียงกานะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เดี๋ยวนี้ก็มีถนนนะคะมีถนนดำนะคะถนนดำนะคะ เรียกถนนดำนะคะบ้านแม่ <laughs> ลาดยางนะคะไปถึงนา นู่นไกลสุด เมื่อก่อนก็จะเป็นดินแดงนะคะ เป็นถนนดินแดงถนนเข้านาตอนนี้แบบโอ้โห แบบ เป็นถนนดีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ลมแรงนะคะลม สู้เลยค่ะ บรรยากาศ สดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะถึงแม้จะสายแล้วนะคะ แต่บรรยากาศโอ้โหลมแบบ อู้เลยค่ะเพื่อนๆ ก็ปั่นเลาะริมคลองนะคะปั่นเลาะริมคลอง นี่ ธรรมชาตินะ <laughs> นกนะคะนก เนี่ยบินกัน แต่แวดนะคะไปแล้วไปแล้วไปแล้วค่ะ ทุ่งนานะคะบรรยากาศเนาะ ธรรมชาติที่ไหนก็ไม่สู้ธรรมชาติ บ้านๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่เมย์อยู่มันแบบ มีแต่สวน <laughs> อุ้ยนี่ดอกสโหน่นะคะ เป็นแต่สวนแล้วก็ติดถนน ก็ไม่ค่อยมีที่ให้เมย์ปั่น แต่ก็ทำจักรยานไว้แล้วนะคะเดี๋ยว ว่างก็จะออกปั่น นกตัวเล็กเยอะเลยนะคะแต่ว่า ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะเพื่อนๆค่ะ ว้าว มีนกเป็ดน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ บินกันเยอะเลยนะคะ ไม่รู้นกอะไรบ้างเลยนะคะนกเป็ดน้ำนะคะตัวดำๆเลย โอ้ยตรงนี้เป็นหนองนาอยู่ไกลหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาก็จะมาลงกันที่นี่เยอะนะคะ นี่บรรยากาศ สดชื่นยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ ทุ่งนา โอ้ดูฝูงนกนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝูงนกบินกันวนเวียนกันนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเมย์ก็จะปั่นต่อแต่เมย์ก็จะลงคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆค่ะส่งงานพี่ยูนิดหนึ่งนะคะ ก็มาเลาะชมนะคะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศทุ่งนายามเช้ากับเมย์นะคะ นกเยอะนะคะอ่าวนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะ สวยงามยามเช้า นกตัวเล็กตัวน้อยนะคะนี่ วนบินวนเวียนกันไปมา ธรรมชาตินู่นที่ต้นไม้นู่นก็เยอะนะคะเพื่อนๆค่ะที่ต้นไม้ใหญ่ ก็เลาะริมคลองนะคะเลาะริมคลองส่องธรรมชาติยามเช้า ก็ชิลๆกับธรรมชาตินะคะบ้านนา <laughs> ก็โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะปั่นเลาะไปอีกทางหนึ่งนะคะ แต่คงไม่ได้ทำคลิปตลอดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เอาคลิปไม่ยาวมากนะคะ <laughs> รถเมย์มันสูงนะคะ เป็นรถญี่ปุ่นนะคะ เมย์จอดคล่อมอยู่มันก็ไม่ค่อยจะอยู่นะคะ ขาเราสั้นกว่ารถ <laughs> ไม่ได้ไปปรับเบาะนะคะ เดี๋ยวต้องปรับเบาะลงนะคะ เพราะว่าน้องก็ตัวสูง เดี๋ยวต้องปรับเบาะลงหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะแอดเมย์กล่าวขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ เพื่อนๆค่ะบ๊ายบายค่ะ